จันทบุรีนะครับว่าจังหวัดจันทบุรีมากน้อยแค่ไหน นะครับซึ่งความเสี่ยงของเราเนี่ย กลุ่มเมื่อวานใครจำได้สี่กลุ่มนะฮะที่ เล็ดลอดอยู่จันทบุรี นะครับไปอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ จริงๆแล้วแนวโน้มของเราเนี่ยก็ดูแล้วความเสี่ยงในระดับต่ำ300 กว่า นะฮะการเนี่ยมันยังไม่ได้ มีเพิ่มขึ้น นะครับที่ 28 เนี่ยมีโอกาสสูงที่ ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานแล้ว นะครับตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มจากจังหวัด2จังหวัดนะฮะวันนี้มีจังหวัดใหม่ไม่รู้เอาเลยนะฮะซึ่งอันนั้นคืออัตราเสี่ยงว่าในส่วนนี้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยเห็น ส่วนหนึ่งเนี่ยในความเห็นเนี่ยจะต้อง รักษาระยะห่าง หนึ่งรักษาระยะห่างมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับแล้วก็เลยผมก็เลยอ่านนั้นผมรับความเห็นทั้งหมดมาเพราะตอนนี้เหลืออยู่ทางจังหวัดตราดนะฮะทางระยองนะฮะก็เหลือแต่ตราดตราดก็ถามผมนะฮะ แล้วตราดเขาก็บอกว่ามี